รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ EV News นะครับ แต่ว่า EV News วันนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าโดยตรงนะ แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมเนื้อหาด้านในกันเลยนะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาด้านในนะครับ ใครที่เข้ามาในช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดในวันถัดๆไปนะครับ และถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะครับ มาเริ่มชมเนื้อหากันเลย สวทช.นะครับได้ตั้งโรงงานแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่ามีแผนที่จะตั้งแล้วกันนะครับ เป็นโรงงานแบตเตอรี่แบบชนิดว่าเรียกว่าปลอดภัยนะครับ โดยใช้วัตถุดิบในประเทศนะครับ เรียกว่าไม่ง้อแบตเตอรี่ลิเธียมเลยนะครับ โอ้โห ฟังชื่อแล้วดูตื่นเต้นมากเลยนะ ในช่วงนี้นะครับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น LFP หรือว่าเป็น NMC เนี่ยต่างขาดแคลนแล้วก็ราคาพุ่งสูงขึ้นมากเลยนะครับทำให้ค่ายรถที่ต้องการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้เนี่ยต้องปรับราคารถยนต์ของตัวเองขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่สามารถส่งมอบได้ด้วยนะ เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดเลยสำหรับในเรื่องของการประกอบรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมา1คันนะครับ ฟังข่าวแบบนี้นะฮะทำให้สาวกรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ยิ้มมุมปากแล้วก็บอกว่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วพอคนใช้เยอะๆราคามันก็จะขึ้น กลับมาใช้รถเหมือนเดิมมาดีแล้วนะใช้รถน้ำมันเหมือนเดิมมาดีแล้วนะครับ แหมแต่ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต่างจากรถยนต์น้ำมันตรงไหนรู้ไหมครับมันต่างกันตรงที่แม้ว่าจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่เป็นขุมพลังงานหลักนะครับแต่แบตเตอรี่เองเนี่ยก็มีกระบวนการผลิตที่หลากหลายนะครับสามารถที่จะใช้วัตถุดิบอื่นนะครับมาผลิตแบตเตอรี่ได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่เหมือนกับรถยนต์น้ำมันที่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเข้ามาเท่านั้นนะครับหลายคนเถียงบอกก็ติดแก๊สก็ได้ โอเคก็ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเราดีกว่านะครับหลายคนเนี่ยก็คาดหวังว่าจะมีส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่จะนำมาทดแทนแร่หายากเพื่อให้ราคาต้นทุนของแบตเตอรี่เนี่ยถูกลงนะฮะแล้วก็ผลิตได้เป็นจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณศิวรักษ์ ศิวโมกขธรรมนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของประเทศและการประยุกต์เชิงพาณิชย์หรือว่า NSD นะครับซึ่งอยู่ในสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันว่าสวทช.นะครับอันนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาด้วยนะ โดยเผยว่าทางศูนย์เองเนี่ยครับได้ตระหนักถึงข้อจำกัดดังกล่าวนะครับจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับโดยเฉพาะหากเกิดภาวะไม่ปกติภาวะฉุกเฉินหรือเกิดสงครามนะครับไทยอาจจะประสบปัญหาความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศได้เลย แร่ลิเธียมนะครับที่เป็นวัตถุดิบหลักเป็นแร่หายากแล้วก็มีจำกัด หากมีความต้องการใช้ในปริมาณมากๆเนี่ยนะครับเพื่อสร้างระบบกักเก็บพลังไฟฟ้าจากแหล่งพลังไฟฟ้าหมุนเวียน รวมถึงการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอาจจะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนหรือการแย่งชิงทรัพยากรในอนาคตขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับยังมีประเด็นเรื่องของการจัดการขยะแบตเตอรี่ลิเธียมด้วย เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสารที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็สารที่เป็นอันตรายนะครับ เมื่อมีปริมาณขยะแบตเตอรี่ชนิดนี้จำนวนมากเนี่ยหากใช้วิธีการฝังกลบขยะก็อาจจะมีโอกาสการเกิดการรั่วไหลของสารพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมได้นะครับทางสวทช.นะครับก็เลยได้สนับสนุนการพัฒนาแบตเตอรี่จากวัสดุทางเลือกที่มีแหล่งทรัพยากรในประเทศแล้วก็มีความปลอดภัยสูงพร้อมทั้งจัดตั้งโรงงานต้นแบบนะครับเป็นโรงงานต้นแบบที่วิจัยแบตเตอรี่วัสดุทางเลือกที่มีความปลอดภัยสูงเพื่อความมั่นคงนะครับนี่คือชื่อเขานะ ในเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EECI นะครับที่วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยองนั่นเองโอ้โหอันนี้เนี่ยน่าไปมากนะครับถ้าใครมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับขอบอกเลยว่าต้องไปให้ได้เลยนะครับ โรงงานต้นแบบเนี่ยนะครับจะตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 732.4 ตารางเมตรนะฮะโอ้ละเอียดมากพร้อมบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญขนาดกำลังการผลิตก็จะได้ที่1 เมกะวัตต์
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชั่วโมงต่อปีเลยนะครับ
มันยอดมาก
เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ทางเลือกแบบครบวงจรแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว ดำเนินการภายใต้ระบบมาตรฐานการบริหารคุณภาพโรงงานแบบ ISO 9001 และการทดสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่มก 2217-2548 โอ้โห แค่มาตรฐานนี้ก็อ่านจนเหนื่อยแล้วนะครับ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะแล้วก็ติดตั้งเครื่องมือการวิจัยและเครื่องจักรสายการผลิตตามกำหนดแล้วเนี่ยจะแล้วเสร็จในปี 2565 เอาปีนี้นี่ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ รูปแบบการให้บริการในเบื้องต้นนะจะเป็นลักษณะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในการบริการหรือร่วมวิจัยและพัฒนาขยายต้นแบบผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่และอุปกรณ์กักเก็บพลังงานที่ผลิตได้จากวัตถุดิบภายในประเทศในระดับ Pilot Scale นะครับร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและผู้สนใจรับบริการทั่วไปให้คำปรึกษาการผลิตสูตรและการพัฒนาแบตเตอรี่และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมถึงตัวเก็บประจุยิ่งยวดหรือว่า supercapacitor นี่การฝึกอบรมการทดสอบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ภาคเอกชนเพื่อไปสร้างอุตสาหกรรมใหม่นะครับคุณศิวรักษ์ได้กล่าวต่อว่าแบตเตอรี่ทางเลือกนะครับที่ทางศูนย์ NSD กำลังวิจัยและพัฒนาในปัจจุบันนี้เนี่ยจะอิงบนหลักคิดจากความพร้อมในเรื่องทรัพยากรวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศจำนวนมากซึ่งเอื้อต่อการผลิตในเชิงพาณิชย์ยังมีความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโอ้โหฟังดูดีมากเลยนะฮะมาดูกันต่อไป โดยที่ดำเนินการในปัจจุบันนะครับได้แก่แบตเตอรี่สังกะสีไอออนร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้เราเคยได้ยินข่าวนะแบตเตอรี่โซเดียมไอออนร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นอันนี้ผมสนใจตัวนี้มากกว่าด้วยนะครับถ้าถามผมนะแบตเตอรี่โพแทสเซียมไอออนที่ได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิทยาสิริเมธีนะครับเทคโนโลยีตัวเก็บประจุยิ่งยวดและระบบกักเก็บพลังงานจากคาร์บอนที่ได้จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอันนี้ก็น่าสนใจนะ ทั้งนี้นะครับแบตเตอรี่สังกะสีไอออนจะเป็นผลิตภัณฑ์นำร่องที่ผลิตในโรงงานต้นแบบในปี 2566 โดยเป็นผลงานวิจัยที่นำเทคโนโลยีกราฟินนี่ผมเพิ่งทำคลิปไปนะเรื่องของกราฟินนะครับมาเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บประจุกระทั่งพัฒนาจนได้เป็นชิ้นงานต้นแบบที่พร้อมสำหรับนำไปขยายขนาดการผลิตในระดับ Pilot Scale ถือเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่น่าสนใจในด้านความปลอดภัยและความมั่นคงเพราะมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากสามารถรีไซเคิลได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ อีกทั้งสังกะสีเนี่ยยังเป็นแร่ธาตุที่มีราคาถูกไม่ค่อยถูกนำมาใช้งานและก็ในไทยเนี่ยมีปริมาณมากกว่า4ล้านตันเลยนะครับทนต่อการกระแทกไม่ติดไฟและไม่เกิดการระเบิดจึงเหมาะกับการนำมาประยุกต์ใช้ในระบบกักเก็บพลังงานแต่ก็มีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วก็น้ำหนักก็จะมากกว่าด้วย อย่างไรก็ตามนะครับด้วยจุดเด่นของแบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานกับอุปกรณ์ที่ต้องการความปลอดภัยสูงรวมทั้งอุปกรณ์ที่ไม่ต้องการการเคลื่อนย้ายนะครับเช่นยุทโธปกรณ์ทางทหารแท่นขุดเจาะน้ำมันสถานีวิทยุสื่อสารทางทหารทุ่นลอยน้ำเสาส่งระบบสัญญาณนะครับระบบไฟฟ้าสำรองแบบอยู่กับที่ระบบกริดไฟฟ้ารวมทั้งแหล่งพลังงานในอาคารบ้านเรือนเช่น Energy Wall นะครับหรือ Power Wall ที่เรารู้จักกันนั่นเองในอนาคตนะครับหากมีการใช้งานแพร่หลายนะอาจจะพบว่าต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่สังกะสีไอออนถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้งานในบ้านเราก็เป็นไปได้อันนี้มันต้องอยู่ที่เรื่องของ economy of scale ด้วยหากเรากำลังมองหาพลังงานแบตเตอรี่ทางเลือกอยู่นะครับแบตเตอรี่ชนิดนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีในอนาคตลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับเพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานและเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยนับเป็นโอกาสและความท้าทายในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ให้แก่ประเทศด้วยนะครับขณะที่แบตเตอรี่โซเดียมไอออนก็นำเทคโนโลยีกราฟินเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยข้อดีคือมีต้นทุนการผลิตโซเดียมไอออนต่ำกว่าการผลิตลิเธียมไอออนมีความหนาแน่นของพลังงานสูงสามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วและใช้งานในสภาวะที่อุณหภูมิต่ำได้ดีด้วยนะครับทั้งยังมีความปลอดภัยสูงสามารถนำไปใช้งานในระบบของยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานหมุนเวียนเป็นต้นจึงเป็นแบตเตอรี่ทางเลือกที่มีโอกาสทางการตลาดสูงและน่าจับตาที่สุดโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับทำการผลิตจะคาดว่าออกสู่เชิงพาณิชย์ได้ภายใน 1-2 ปีนี้อ้าวจีนก็ทำแข่งกับเราเหมือนกันนะเนี่ยเช่นเดียวกับแบตเตอรี่โพแทสเซียมไอออนนะครับซึ่งเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์และโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับโลหะลิเธียม และมีศักยภาพนำมาผลิตเป็นแบตเตอรี่นะครับที่สำคัญประเทศไทยมีแหล่งแร่โพแทสและเกลือหินอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับ จากการประเมินสำรองแร่เบื้องต้นเพราะว่าไทยมีแร่โพแทสมากกว่า 107,000 ล้านตัน ซึ่งถือเป็นแหล่งโพแทสเซียมที่มีศักยภาพสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้จากข่าวนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกเชียร์ในส่วนของโซเดียมแบตเตอรี่มากกว่านะครับ แต่เราต้องมาดูว่าในส่วนของสังกะสีไอออนเนี่ยนะครับจะตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่พอมีข้อมูลเนี่ยตัวสังกะสีไอออนเนี่ยจะเหมาะกับเรื่องของการใช้เลี้ยงเฉยๆนะหล่อเลี้ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรเงี้ยยังไม่เหมาะที่จะนำมาใช้กับอุปกรณ์ในเรื่องของ power wall หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า แต่ต้องดูว่าเทคโนโลยีที่ทางสวทช.เขาจะพัฒนาเนี่ยมันจะเหมาะสมไหมหรือว่าจะหันไปหาเรื่องของโซเดียมแบตเตอรี่นะครับก็มาติดตามกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ